สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับและนี่คือรายการ GRG หรือกูรีวิวเกมนะครับวันนี้จะมา cast เกมเอ้ยวันนี้เราก็ไม่ได้จะมา cast เกมหรอกครับก็ผมจะมาสอนวิธีการทำ Banner นะเหมือนกับ Xcos นะครับผมให้ขึ้นตามด้านที่เราต้องการนะ ก็ก่อนอื่นเลยครับคุณต้องมีรูปนะ Banner นะ รูปที่ของคุณนะครับ ของchannel คุณอะ รูปประจำตัวโปรไฟล์คุณนะครับ แล้วก็คุณต้องมีโปรแกรมนะ Adobe Photoshop นะครับ CS3 นะ หรือว่า CS4 CS5 ได้ครับผม แต่มันจะแตกต่างกันนะฮะ คุณต้องดูให้ดีๆ สอนวิธีการทำ Banner นะฮะ ก็สร้างนะ new นะครับ ก็ปรับเป็นพิกเซลแล้วก็อันนี้คือ 2 อันนี้นะครับ คือปรับขนาดให้เท่ากับตัววิดีโอของคุณนะครับ ผมก็ปรับเป็น 1280คูณ720 นะครับ ก็โอเคไป เฮ้ย เดี๋ยวต้อง Open รูปก่อนนะฮะ Banner Banner โอเค โอเคครับ แล้วก็ ทำการนะ ใช้ตัวนี้นะครับผม แล้วกด วาด ลากมันให้ได้ทั้งตัวรูปนะตัวรูปนะครับ แล้วก็กด Ctrl C ครับ Copy นะ แล้วก็สร้าง new นะ 1280 นะครับ คูณ 720 นะฮะ พิกเซลนะครับผม หน่วยตรงนี้เป็นพิกเซลนะ ขอย้ำเป็นพิกเซลนะครับผม กดโอเคไป แล้วกด Ctrl V ครับผม ก็จะได้รูปมานะ จากนั้นกดคลิกที่ตัวรูปนะ กด Ctrl T ครับ แล้วก็จะเอาใหญ่ตามที่ต้องการนะ จะใหญ่แต่แค่ไหนก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะเราก็มาที่ตรงนี้สุดนะฮะหรือว่าคุณจะไว้ตรงไหนก็ได้ตัวตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เป็นมุมๆนะ คุณต้องการตรงไหนนะคุณก็วางตรงนั้นนะโอเค จากนั้นก็กดตัวนี้นะครับผม แล้วก็กด apply นะ ภาพก็จะชัดนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการเซฟนะครับ คุณก็กดเซฟนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ตัวรูปปลดล็อกออกนะฮะ กดย้ำที่ background กดโอเคครับผม แล้วลบ background ทิ้งนะ โอเค ให้เป็นตัวจุดๆๆแบบนี้นะฮะ สี่เหลี่ยมนะครับ กดเซฟครับผม จากนั้นก็ กด หน่วย PNG นะ แค่นี้แหละคุณก็กดเซฟนะ แล้วคุณก็กด yes อีกทีหนึ่งนะโอเค yes หรือโอเคนี่แหละไม่ต้องติ๊กอะไรกด yes กด save แล้วก็ yes yes หรือโอเคนะครับ ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ก็มอบให้คนที่ไม่รู้นะวิธีการทำ Banner ครับ ขอบคุณที่